สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจขนมครกแม่อินทร์นะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่เรียนหน้าร้านแล้วก็เรียนออนไลน์นะครับ สวัสดีไปถึงคนที่ติดตามเพจของขนมครกแม่อินทร์แล้วก็ ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ วันนี้มามีโอกาสได้มาสอนลูกศิษย์เนาะลูกศิษย์มาเรียนที่ร้านนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นชื่อพี่แตนเนาะมาจากโซนวงสว่างนะครับ แถวนนทบุรีนะครับ พอดีวันนี้ผมได้มีโอกาสมา สอนพี่เขาด้วยตัวเองนะครับ โอเค อันนี้เป็นพี่เขากำลังฝึกหยอดอยู่นะครับขั้นตอนต่างๆเนี่ยพี่เขาทำเป็นหมดแล้ว เหลือแค่ฝึกหยอดเขย่าขนมครกนะครับ โอเค แรกๆมาพี่เขาก็ยังไม่เป็นนะครับเพราะว่าพี่เขาค่อนข้างจะมือใหม่นะแต่ว่าเขาฝึกไปฝึกมาเนี่ยก็ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ โอเค พี่ยังไม่ต้องปิดครับพี่ใส่ไส้เลย หยอดได้สวยมากนะครับนี้เป็นเตาที่หยอดได้สวยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาออกขายหน้าร้านเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ไส้เลยนะครับ โอเค นี่ใช้เวลาเรียนไม่นานนะครับ ผมวันนี้ก็ ติดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะครับ ผมก็ต้องไป ซื้อของเพิ่ม แต่ว่าพี่เขาก็ เป็นเร็วครับทำแป๊บเดียว สำหรับใครที่จะมาเรียนหน้าร้านตอนนี้นะครับผมเปิดรับแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้ก็มีคนมาเรียนแล้วนะครับ ต้องเป็นอาทิตย์หน้าเลยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราไม่มีกำลังคนสอนจริงๆนะครับ นอกจากลูกค้าจะเรียนทางเป็นออนไลน์นะครับ พี่ปิดเลยครับ โอเค อันนี้ผมมาสอนพี่เขาที่สาขาตลาด อุดมสุขนะครับ สอนจริงหน้าร้านเนี่ยเราจะรับวันละคนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราจะสอนตัวต่อตัวเนาะอันนี้ก็ พี่เขาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ก็สอนให้ตีแป้งแล้วก็ สอนให้ทำกะทิการทำไส้แล้วก็หยอดขนมครกนะครับอันนี้พี่เขาก็ถือว่าเขาก็ทำได้แล้วครับ ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังคนที่แบบ ติดต่อเข้ามานะครับผมช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยได้รับหรือว่าอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับใน YouTube หรือในเพจนะครับอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ติดงานหลายๆอย่างเนาะงานประจำด้วยแล้วก็งาน สอนทำเตาขนมครกแล้วก็มีสาขาอีกหนึ่งที่ต้องไปช่วยน้องนะครับ ถ้าใคร ทักมาแล้วผมไม่ได้ตอบเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค ส่วนช่องทางการเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ก็ยังสมัครมาได้อยู่นะครับเรายังเปิดรับอยู่นะครับยังสอนอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นคอร์สหน้าร้านเนี่ย ตอนนี้ก็จะสอนแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ โอเคนะครับวันนี้ <laughs> ที วันนี้ขอบคุณพี่แตนมากครับพี่แตนที่มาเรียนนะครับเดี๋ยวเตรียมพบกับขนมครกแม่อินทร์สาขาอะไรตลาดวงสว่างใช่ไหมครับ ตลาดวงสว่างใช่ไหม แถววงสว่างนะครับเดี๋ยวพี่แตนจะไปเปิดที่นั่นนะครับสำหรับใครที่อยู่โซนนั้นก็ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวถ้าพี่แตนเปิดร้านเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับว่าเปิดตรงไหนเนาะ สำหรับใครที่ อยากจะมีอาชีพหรือว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเราให้คำแนะนำนะครับฟรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามนะครับบางทีคนทำอาชีพอื่นอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นด้านของโรคหรือว่าด้านของอะไรเนี่ยก็โทรมาปรึกษาเราได้ครับ เราให้คำแนะนำหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพขนมครกเองหรืออาชีพอื่นๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ